เรื่องของการออกแบบกราฟิกเนี่ยบางทีมันก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ แต่เชื่อไหมคะว่าถ้าเรามีเครื่องมือที่ใช่ ใครๆ ก็สร้างงานสวยๆ ได้เหมือนกัน วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึก Canva กันครับ มาดูกันว่าจะเปลี่ยนเรื่องยากๆ ให้กลายเป็นเรื่องง่ายได้ยังไง
เคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่ต้องจ้องหน้ากระดาษเปล่าๆ แล้วมันรู้สึกท้อใจแปลกๆ ไอ้ความรู้สึกที่ว่า เอ๊ะจะเริ่มจากตรงไหนดีนะ เนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอกันมาบ้างแหละ แต่ไม่ต้องกังวลไปเลยครับ เพราะว่า
และนี่แหละครับคือจุดที่ Canva จะเข้ามาเปลี่ยนเกมเลย ด้วยเครื่องมือที่ต้องบอกว่าทรงพลังมากๆ แต่กลับใช้งานง่ายแบบสุดๆ มันเลยทำให้โลกของการออกแบบเนี่ยเปิดกว้างสำหรับทุกคนจริง ๆ ครับ
เอาล่ะครับ จุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์ทุกอย่างใน Canva เนี่ย มันก็คือหน้าหลักนี่เอง เรามาเริ่มสำรวจกันเลยดีกว่าว่าข้างในมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ลองนึกภาพตามนะครับว่าหน้าหลักเนี่ยมันเหมือนกับศูนย์บัญชาการของเราเลย เป็นศูนย์กลางความคิดสร้างสรรค์ คือไม่ว่าจะอยากจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือว่าอยากจะหาแรงบันดาลใจจากเทมเพลตสวยๆ หรือแม้แต่กลับไปทำงานเก่าที่ทำค้างไว้ ทุกอย่างมันถูกจัดระเบียบแล้วก็เริ่มต้นได้จากที่นี่ที่เดียวเลยครับ
ถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับ จะเห็นเลยว่าหน้าหลักเนี่ยเขาแบ่งเป็นส่วนๆชัดเจนมากเลยนะอ่ะอย่างแถบนำทางด้านซ้ายมือ นี่ก็คือเมนูหลักของเรา แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีช่องค้นหาอันใหญ่ ๆ เลย เอาไว้หาทุกอย่างได้ทันใจ มีปุ่มให้เริ่มงานแบบด่วนๆด้วย แล้วก็มีส่วนที่โชว์โปรเจกต์ล่าสุดของเราทำให้กลับไปทำงานต่อได้เลยแบบไม่มีสะดุด
โอเค พอเราเลือกโปรเจกต์แล้วก็เข้ามาในพื้นที่ออกแบบปุ๊บ สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะเจอเลยก็คือ แถบเครื่องมือหลักนี้แหละครับ ต้องบอกเลยว่าตรงนี้แหละ คือจุดที่เวทมนต์ของการออกแบบมันจะเกิดขึ้นจริง ๆ ถ้าเมื่อกี้เราบอกว่าหน้าหลักคือศูนย์บัญชาการใช่ไหมครับ แถบเครื่องมือหลักเนี่ยก็เปรียบเหมือนโต๊ะทำงานของนักออกแบบเลยครับ เป็นพื้นที่ที่แบบว่ามีเครื่องมือทุกอย่างวางอยู่รอบๆเลย พร้อมให้เราหยิบมาใช้ มาปรับแต่งชิ้นงานของเราได้แบบละเอียดสุดๆ แล้วตรงนี้นะครับ มันจะรวมฟังก์ชันสำคัญสำคัญที่ช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นแบบคนละเรื่องเลยนะ ตั้งแต่ปุ่ม undo redo ที่ผมว่ามันเป็นเหมือนเพื่อนแท้ของคนทำงานออกแบบเลยล่ะ หรือว่าจะเป็นการซูมเข้าไปเก็บรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงส่วนที่เป็นหัวใจหลักจริง ๆ อย่างการเปลี่ยนสี การเลือกฟอนต์ แล้วก็การจัดวางองค์ประกอบต่างๆ ให้มันลงตัวเป๊ะๆ ทีนี้เรามาเปิดคลังสมบัติที่เป็นวัตถุดิบสำคัญในการออกแบบกันบ้างดีกว่าครับ หลักๆ เลยเนี่ยจะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะ ก็คือ elements text แล้วก็ uploads ครับ
เรามาเริ่มกันที่ elements ก่อนเลยนะครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆ เลยว่านี่คือคลังแสงกราฟิกขนาดมหึมา ที่มีแทบจะทุกอย่างพร้อมให้เราหยิบมาใช้เลย เพื่ออะไร ก็เพื่อให้ทำงานออกแบบของเรา มันดูน่าสนใจยิ่งขึ้นนั่นเอง โอ้โห ในนี้มีครบจริง ๆ ครับ ตั้งแต่รูปทรงพื้นฐานทั่วๆไป ไอคอน กราฟิกต่างๆ ลามไปจนถึงภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอคุณภาพสูงเลยนะ แต่จุดที่มันเด่นจริง ๆ เลยก็คือ ทุกอย่างเนี่ยเราสามารถปรับแต่งมันได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสี ขนาด หรือแม้กระทั่งความโปร่งใส คือมันทำให้เราควบคุมงานออกแบบได้แบบเต็มที่เลยครับ ต่อมาครับ เครื่องมือ text หรือว่าข้อความนั่นเอง ซึ่งผมอยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่ตัวอักษรธรรมดานะครับ เพราะสิ่งนี้แหละคือหัวใจสำคัญเลยในการสื่อสาร แล้วก็ยังช่วยสร้างบุคลิกให้กับแบรนด์ของเราด้วย เราสามารถปรับแต่งได้แทบจะทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่การเลือกฟอนต์แล้วก็ขนาดเพื่อกำหนดอารมณ์ของงาน เปลี่ยนสีให้มันเข้ากับธีม หรือว่าจะปรับความหนาบางเพื่อเน้นคำสำคัญสำคัญ หรือแม้กระทั่งการเพิ่มเงาเข้าไป เพื่อให้ข้อความมันดูมีมิติ แล้วก็โดดเด่นขึ้นมา
อ่ะ และนี่คือตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนสุดๆ เลยครับว่า แค่การปรับแต่งเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนข้อความที่ดูธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นข้อความที่ดึงดูดสายตา แล้วก็น่าสนใจขึ้นมาได้ทันทีเลย
มาถึงเครื่องมือสุดท้ายในคลังสมบัติของเราแล้วครับ นั่นก็คือ Uploads นี่คือประตูที่เปิดให้เราสร้างงานที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเองอย่างแท้จริงเลย เพราะมันทำให้เราสามารถนำไฟล์ส่วนตัวของเราเนี่ยเข้ามาใช้ในงานออกแบบได้
แล้วจะบอกว่าขั้นตอนมันง่ายมากๆครับ จริงๆ ครับ แค่คลิกที่ปุ่ม Uploads จากนั้นก็เลือกไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็กด Open จบเลยครับ แค่นี้เอง ไฟล์มันก็จะเข้ามาอยู่ในคลังของเรา พร้อมให้เราลากไปใช้ในงานออกแบบได้ทันทีเลย
เรื่องไฟล์ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะ Canva เนี่ยรองรับไฟล์หลากหลายประเภทที่เราใช้กันบ่อยๆ อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพอย่าง JPG PNG วิดีโออย่าง MP4 หรือแม้แต่ไฟล์ PDF ก็สามารถนำเข้ามาได้สบายๆ เลย
เอาละครับ พอเรารู้จักเครื่องมือแต่ละชิ้นกันไปแล้ว ทีนี้มาถึงหัวใจสำคัญจริง ๆ กันบ้าง นั่นก็คือการนำเครื่องมือพวกนี้มาใช้ร่วมกันครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าการผสมผสานเครื่องมือต่างๆ เนี่ยจะช่วยยกระดับงานออกแบบของเราให้ดูเป็นมือโปรขึ้นมาได้อย่างไง
สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ ก็คืองานออกแบบที่ดูโปรโปรเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการใช้เครื่องมือแค่ชิ้นเดียวนะ แต่ว่ามันเกิดจากการที่เราผสมผสานทุกอย่างเข้าด้วยกันอย่างลงตัว นี่แหละคือคีย์สำคัญ ผมมีเคล็ดลับง่ายๆ ที่เอาไปลองใช้กันได้เลยนะ อย่างเช่น ลองใช้ Elements ที่เป็นพวกรูปทรงต่างๆ มาวางเป็นพื้นหลังให้กับรูปถ่ายของเราดูสิครับ มันจะช่วยเพิ่มมิติได้ดีเลย หรือว่าใช้เครื่องมือจัดตำแหน่งเพื่อจัดวางองค์ประกอบต่างๆ ให้มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดตา หรือจะลองเอาโลโก้ที่เราเพิ่งอัปโหลดเข้ามาเนี่ย มาใช้ร่วมกับไอคอน แล้วก็ฟอนต์ที่มันสะท้อนสไตล์ของแบรนด์เราก็ได้ ทีนี้ก็อาจจะมีคำถามว่า แล้วเราจะเลือกใช้อะไรตอนไหนดีล่ะ หลักการมันง่าย ๆ แบบนี้เลยครับ ถ้าเราต้องการความรวดเร็ว ความยืดหยุ่นในการปรับแต่ง ไปที่ Elements ได้เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่างเช่น การใช้โลโก้หรือรูปภาพส่วนตัวของเราเอง การใช้ Uploads คือคำตอบที่ใช่ที่สุดครับ
เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้ว งานออกแบบที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็มาจากการที่เราเลือกใช้เครื่องมือที่ใช่สำหรับงานนั้นๆ จริง ๆ ซึ่งพอมาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพกันแล้วนะครับว่าจะเลือกเครื่องมือไหนให้มันเหมาะกับโปรเจกต์ที่เรากำลังจะทำ
และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ พอฟังมาทั้งหมดนี้แล้ว มีเครื่องมือชิ้นไหนเป็นพิเศษไหมครับ ที่รู้สึกว่า โห อยากลองอันนี้ก่อนเลย ถ้ามีแล้วก็ลองเปิด Canva แล้วเข้าไปสำรวจดูได้เลยครับ